เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ก็คือมันแบบไม่ค่อยได้ทำงานนะคะยังยังเพิ่งเรียนจบก็คือทำมาก็ตรงๆว่าทำเคยทำงานมาแต่ว่าทำแค่แบบบางทีก็เดือนเดียวหรือว่าห้าวันเงี้ยก็ออกนะคะก็เอ่อก็พอมาได้เรียนรู้คลาสนี้จริงๆต้องบอกว่าเรื่องคาเนี่ยหนูเคยดูไปแล้วดูจนจบดูพร้อมเขาแต่ว่าเขาหลับ
อืม
ค่ะ ก็คือตอนนั้นดูไปก็บอกตรงๆว่าไม่ได้ประทับใจเลยเหมือนกับก็ดูไปธรรมดาแต่ว่าพอวันเนี้ยก็ไม่นึกนึกไม่ถึงว่าจะทำให้ประทับใจได้ถึงขนาดนี้ค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งใจดูแล้วก็มองให้มันลึกลงไปอีกหน่อยนึง
อืม
ค่ะก็เลยทำให้รู้ว่าแบบคือหนังเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะการ์ตูนคือการ์ตูนเนี่ยในในความคิดคือมันมีสาระบางทีเนี่ยมันมีสาระมากกว่าหนังหนังปกติอีกธรรมดาถ้าเราลองมองไปลึกๆอะค่ะหนังทุกเรื่องเขาให้สาระหมดทุกอย่าง
อืมครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็นำไปใช้อะไรได้บ้างอันนี้คงยังตอบไม่ได้เพราะว่าหนูคงต้องไปทำงานก่อนเราก็ค่อยไปดูว่าถ้าเจอปัญหาหรือว่าเจอเคสอย่างนี้เนี่ยอาจจะนึกถึงคำพูดของของคุณพี่ก็ได้ว่าเออมันเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่อยเอาไปประยุกต์ใช้เพราะฉะนั้นตอนนี้คงยังตอบไม่ได้ว่าสามารถไปใช้อะไรได้นะคะคงคงต้องตอนนี้ก่อนแต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ที่บอกว่าเออมามาที่นี่ก็ไม่ไม่คิดเพราะว่ามาไกลมากๆ
อ่าครับ ครับผม ครับ
มาไกลมากๆก็งั้นก็ถือโอกาสเป็นเป็นตัวแทนด้วยละกันว่าแบบเออรู้สึกดีจริงๆแล้วก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์ทำงานอย่างนี้เนี่ยก็มาเหมือนกับเปิดแล้วหนูไม่ได้เรียนมาทางด้านสายของ เอช อาร์ เหมือนพี่ๆเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นบริหารเป็น marketing แล้วก็เรียนสายวิทย์มาตลอดชีพเลยตั้งแต่ต้นจน ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีความคิดบางอย่างที่เป็นตรรกะหรือว่า logic ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าคณิตศาสตร์
อืม
นะคะก็แต่พอมาได้เรียนรู้จากเขาที่เขาเป็น เอช อาร์ อยู่เนี่ยก็เออมันทำให้แบบอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็พอมาเรียนปโทก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกก็คือจะใกล้เคียงกับที่ที่อาจารย์สอนเมื่อกี้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าค่าเดินทางมากที่ได้มาวันนี้
โอเค
ค่ะ
ขอบขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากด้วยครับโอเคนะครับ